เสียงดังกรึบเสื่อมทั้งสองข้าง
ทั้งสองสวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ตุ๊นะครับ ซึ่งเป็นคนไข้ที่มีอาการเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่อยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับ พี่ตุ๊ครับมีอาการยังไงบ้างครับ เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มจากการเป็นโรคประจำตัวค่ะเป็นเอส
ครับ
แอล อี
อืม
ซึ่งจะต้องทานยากดภูมิหรือสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ
อืม
ทานมาเจ็ดปีจนข้อต่อสะโพกเสื่อม ซึ่งคุณหมอก็เตือนอยู่ตลอดว่า
ครับ
ยาตัวนี้จะมีผลข้างเคียง
อืม
เยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะเกี่ยวกับข้อต่อกระดูก
อืม
พอก้าวขาเนี่ยมันมีเสียงดังกรึบ
อ่าปวดตรงไหนครับพี่ บริเวณที่เป็น
ตรงตรงตรงสะโพกเลยค่ะ เสื่อมทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างเลย
คุณหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดทั้งสองข้าง ตอนนี้ผ่าตัดไปแล้วข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันมันหายเป็นปกติ
อืม
ปวดหลังปวดสะโพกนะคะร้าวลงขาแล้วก็
อืม อือหือ
ชา
ชาด้วย
ชาด้วย
ผ่าเสร็จแล้วอาการเป็นยังไง
มันก็ค่อยๆฟื้นตัวนะคะ กลับบ้านพี่สาวก็แอบซื้อชุดฟื้นฟูกระดูกเนี่ยให้ทาน
อืมตัวนี้คู่นี้
ค่ะ
อือหือ
โดยส่วนตัวไม่เชื่อในเรื่องของสารอาหารหรืออาหารเสริม
ครับ อ่า อืม
แต่พี่สาวซื้อมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วอะค่ะ
อ๋อ อือหือ
ทานได้ได้สองสามวันอะแผลรอยแดงๆรอบรอบรอบแผลที่ผ่าค่ะ
แผลผ่าตัดอะ
มันหายแดงกินไปได้ประมาณสิบห้าวัน ก็อาการปวดน่ะมันเบาลงไปมากเบาลงไปชนิดที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดอีกอะค่ะ ก็ทานต่อไปได้ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะเริ่มเดินเดินได้
ครับ
มันยังปวดแต่มันไม่ทรมานถึงขนาดที่เดินไม่ได้
อือหือ
ตอนแรกเนี่ยเดินเอียงกระดูกยุบไปสองเซน
อืม
ทั้งสองข้าง
แปลว่าขาเราเริ่มไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันค่ะ แต่พอเดือนที่สองที่ที่ที่ทาน
ครับ
ตัวนี้ไปอ่ะอาการเดินเอียงมันมันลดลงเรื่อยๆค่ะ พอไปเอ็กซเรย์คุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่าให้รอดูไปก่อน
อืม แต่โดยเราก็ไม่ได้บอกนะว่าเรากินตัวนี้
ไม่ได้บอกค่ะ
อ่า
เริ่มชุดที่สี่แล้วค่ะ
เริ่มชุดที่สี่แล้ว ใช้เวลา แต่สำหรับพี่คิดว่า สี่ เดือนดีขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะสำหรับพี่ถือว่าดีแล้ว
ค่ะ
เป็นหน้าม้าให้กับแบรนด์ผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ทานจริงค่ะ
ทำจริงใช่ไหมฮะคราวนี้สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
หากยังสงสัยนะครับ หรือว่ายังไม่มั่นใจเนี่ย สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้ก่อน เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่มีประสบการณ์ในการดูแลนะครับ ให้คำปรึกษาก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ เพราะเราจะต้องสอบถามถึงโรคประจำตัวหรืออะไรต่างๆนานาด้วย ถ้าคุณให้ข้อมูลดีนะครับ โอกาสที่เราจะทำการฟื้นฟูเนี่ย มันก็จะดีขึ้นตามลำดับครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ